ใครอยากไปเที่ยวกับน้องเกดใครอยากไปเที่ยวกับน้องกาย
ติดตามคลิปนี้ให้ดีๆนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าทำยังไงเที่ยวกันฟรีๆเลยค่ะ
กายวันนี้ทำการบ้านเสร็จแล้วเรามาดู YouTube กันเถอะ จัดไป two Madames โอเคทีวี
น้องเกดน้องกาย น้องเกดน้องกายเล่นมือถือเยอะขนาดนี้รู้ไหมว่าแสงมันเข้าตามันเป็นแสงที่อันตรายมากแสงสีฟ้าแบบนี้ ปวดตาบ้างไหมครับปวดใช่ไหม เดี๋ยวป๊าป๊า จัดเครื่องป้องกันให้ดีไหมจะได้เล่นสบายๆ เป็นไงไม่ปวดตาแล้วใช่ไหมป้องกันดี
มันก็ไม่ปวดตาแต่ว่ามันมองไม่เห็
เอ้ยมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอกปลอดภัยไว้ก่อน
น
โอ้ยชักจะเพี้ยนกันใหญ่ละสามคนพ่อลูกเนี่ยเฮ้อทำอะไรกันใส่แว่นกันแดดในบ้านใครประกนประสาทดีๆที่ไหนก็ทำกัน
เอามามาไม่รู้อะไรแสงสีฟ้าจากมือถือเนี่ยมันอันตรายต่อดวงตานะคะ
ใช่อันตรายก็จริงแต่พอป๊าทำวิธีนี้มันถูกที่ไหนล่ะ
เอามันต้องป้องกันไงก็มันป้องกันไง
อ่ะตามมาเดี๋ยวมาม่าจะทำให้พาไปดูว่าไอ้วิธีป้องกันที่มันถูกที่ควรเนี่ยมันต้องทำยังไงตามมา
เอาไปไหนอะมาม่าไปไหนอะ
มานี่เลยมาให้หมด มาให้หมดเลยมานี่มาไม่ได้อย่าชักนะ
ตามันสำคัญมันต้องป้องกันดิ
อ่ะเบรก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 
เฮ้ย
อ้าว
มาที่ไหนเนี่ยฮะ
อ้าวก็มากันที่แว่น Top Charoen ไง
อ้าวทำไมต้องมาแว่น Top Charoen ด้วยอ่ะ
อ่ะก็ป๊าป๊าอยากป้องกันแสงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะให้สายตาเรารอดปลอดภัยจากอุปกรณ์ดิจิตอลไม่ใช่เหรอคะมามาก็พามาที่นี่แหละค่ะ
ต้องมาที่นี่เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าจะป้องกันยังไงตามเข้ามาเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้อยากจะมาสอบถามเรื่องเนี่ยแหละค่ะแสงสีน้ำเงินที่มันทำลายดวงตาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะแบบต้องป้องกันยังไงแล้วมันมันอันตรายยังไง
มันอันตรายเหรอคะแสงสีน้ำเงินนี้
ใช่ค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่ายุคนี้ยุค สี่จุดศูนย์ เนาะเทคโนโลยีก็เข้ามาแล้วก็พวกสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะมีแสงตัวเนี้ยมันจะมีแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้าที่เรารู้จักกันเนาะซึ่งแสงตัวนี้แหละค่ะอันตรายทำลายจอประสาทตาในระยะยาวของเรา
ป๊า ป๊า
จริงด้วยเวลาเราเล่นนานๆนั้นจะรู้สึกปวดใหญ่มาก
ด้วยนะคะ
ปวดตา
อ๋อปวดตาอ๋อขอโทษอ่ะ
ในระยะเริ่มแรกเลยก็คือเล่นเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะมีอาการปวดบอกตาเมื่อยล้าตารวมไปถึงบางบางเคสบางครั้งก็อาจจะปวดหัวร่วมด้วยเลยนะคะ
นี่ไงป๊าป๊าเขามีแว่นตากรองแสงสีน้ำเงินหรือ Blue Cut Lens ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้มันทำงานยังไงไงครับ
คือ เลนส์ตัวเนี้ยค่ะเวลาเวลาเรา เราสวมใส่ปุ๊บแล้วก็เวลาเล่นนะคะ แสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้าตัวเนี้ยมันจะทำ reflect ออกคือสะท้อนกลับออกไปไม่ให้เข้าสู่ตาเราโดยตรง
อ๋อ reflect เนี่ย ถ้าแบบเหมือนอย่างนี้ครับเวลาผมด่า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 อะไรนะแป๊บเดียว
เออคืนกลับไปหมดเลยฉันเนี่ยด่ากลับสามเท่า
ตลอด มันเป็นระบบที่ดีมาก reflect เนี่ย
เฮ้ยแต่จะบอกว่านี่ป๊าป๊าเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยพันห้าร้อยเก้าสิบ
อะไรคะ อ๋อเปลี่ยนแว่นคุณหนูอะฮะอ๋อพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ
ใช่แล้วนี่ค่ะ
ใช่ค่ะได้กรอบ
โอ้
ก็คือเป็นราคานี้คือเป็นแว่นพร้อมเลนส์แบบ blue cut เลยใช่ไหม
พร้อมเลนด้วย พร้อมเลนค่ะ ค่ะ
อ๋อยี่ห้ออะไรครับนี่อันนี้
จะมีของยี่ห้อดีโลนะคะ แล้วก็ท็อปโกท็อปบอยอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือกรอบพร้อมเลนสำหรับราคาพิเศษสำหรับคุณหนูเลยค่ะ ได้กรอบพร้อมเลนพร้อมคุณภาพ
นี่ จัดเลยไหม
จัดเลยค่ะ
จัดเลยเหรอ
เลยค่ะเด็ก
จัดเลยครับสองครับ
ๆไงแกได้วันไหนคะ
อันนี้
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ อัน อันสีม่วง
อันนี้เหรอ
สวยหนูชอบ
อ่ะลองลองกรอบแว่นดูก่อนกายอ่ะ
หนูเอาสีแดงเหมือนพี่
อันนี้เหมือนเจน ไหนลองดูสิ ใส่แล้วเป็นไงนะ โอ้โหใส่แล้วดูหน้าคมแก่เนียนมากขึ้นเยอะเลยอ่ะแต่ท่าทางนี่ไม่ใช่นะเนี่ยยังกันล่อนเหมือนเดิมไหนเกดดูสิ เออเออเออมันพอดีกับหน้าไหมคะ
มากเลย
หลวมไปไหม คับไปไหม
มันพอดีเป๊ะเลย
พอดีไหนขอดูด้านข้างหน่อย โอเค ขยับไม่หล่นดังไม่มี ไหนของกายมาดูสิแว่นพอดีหน้าไหมไม่หลวมใช่ไหม หลวมปะไหนใส่หน้าสิ โอเคงั้นเดี๋ยวเลือกได้กรอบแว่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มาม่าอุ้ย คนเดี๋ยวมาม่าให้เขาไปตัดเลนส์ให้โอเคปะคะเวลาเวลาเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์มันจะได้ ปลอดภัยเข้าใจไหมคะโอเค อันนี้แล้วค่ะเด็กๆเป็นยังไงแว่นสวยพอดีไหมคะ
อ่า ใครว่าแว่นน้องเกดน้องกายสวยบ้างเม้นบอกหน่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่าแค่นี้นะคะเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้เด็กๆก็ปลอดภัยจากแสงสีน้ำเงินแล้วค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวให้เขาตัดก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่แต่แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะใครอยากไปเที่ยวกับน้องเกดน้องกายบ้างอ่ากิจกรรมอะไรครับหมอมาบอกไป
กิจกรรมนะคะแว่น Top Charoen ห่วงใยสายตาคุณหนูค่ะ
อ่าเขาจะจัดเป็น Exclusive Trip นะคะ
Exclusive Trip นะคะระหว่าง Top Charoen กับ Two Madames
ไปไหน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปเที่ยวที่ไหนฮะ
ใช่ค่ะไปเที่ยวที่มินิมูร่าฟาร์มนะคะ
โอ้สวนสัตว์ค่ะสวนสัตว์ใครอยากไปกับน้องเกดน้องกายบ้างอากติกาทำยังไงคะอยากไป
ใครอยากไปบ้างยกมือขึ้นหนึ่งอันกติกาง่ายๆนะคะเพียงแค่น้องๆหนูๆนะคะมีอายุ สี่ถึงสิบสอง ปีนะคะก็แค่วาดรูปนะคะ ทำกิจกรรมในครอบครัวนะคะร่วมสนุกพร้อมเขียนเรื่องราวสั้นๆค่ะ
ครอบครัว อ่า มี ต้องมีพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็มีพี่น้องก็วาดมาหรือจะมีน้องมุงน้องหมาน้องแมวน้องเต่าน้องน้องเป็ดน้องเอาละ
พอแล้วพอแล้วอ่ะ
อ่า
เพราะว่าให้สวยงามสุดฝีมื เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพียงบอกเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจที่ทำกิจกรรมกันในครอบครัวนะคะ
ค่ะ โพสตรงไหนอะโพสไปไหนอะ
โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็
อ๋อหน้าวอลส่วนตัวของเราเนี่ยฮะมีมีต้องติดอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะติด แฮชแท็กครอบครัวท็อปเจริญ
เดี๋ยวขึ้นให้นะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะครอบครัวแว่นท็อปเจริญนะคะ
จัด เข้าร่วมกิจกรรมได้เนี่ยวันไหนถึงวันไหน
วันที่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ดมกราคม
หกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหกหนึ่งนะคะประกาศผล
ใช่แล้วค่ะ ประกาศผลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี หกหนึ่ง
อ่า
เหมือนกันค่ะ
กี่ครอบครัวฮะ
ทั้งหมด ยี่สิบ ครอบครัว
ว้าวไปเที่ยวกันนะ
ครอบครัวละตั้งสามคนเลยนะคะ
เออไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันใครอยากไปเที่ยวบ้างเออไปเที่ยวกับน้องเกดน้องกายน้องเกดน้องกายอยากไปเที่ยวเพื่อนๆไหม
ยา
อยากค่ะ
อ่าโอเคต้องร่วมสนุกแล้วล่ะเออ
อ่ะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ร่วมสนุกแล้วนะคะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กแล้วก็เปิดค่าเป็นสาธารณะด้วยนะคะ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ง่ายๆเลย
ถ้าไม่เปิดนะกรรมการมองไม่เห็นนะคะไปเที่ยวกันฟรีๆกันค่ะเที่ยวฟรีๆกันนะ
ใช่ค่ะ ไปแล้วดีกว่า งั้นเดี๋ยวพวกเรา
เอ๊ะเดี๋ยวนะลืมบอกว่าเที่ยววันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่ กุมภาค่ะ
ทำตัวให้ว่างนะส่งประกวดแล้วก็ทำตัวให้ว่างๆนะฮะโอเควันนี้เราโอเคแล้วนะงั้นบ๊ายบายดีกว่าค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย